กิจมาแล้วนะครับ
ครับผม
ตรงนี้2 3 4นี่น่าจะเป็นของเจ้าอาร์ตจักรพันธ์วรรณรัตน์นะครับ
อมรยนต์กลการ
ใช่ครับ
อาร์ตมอเตอร์สปอร์ตกรุ๊ปเต็มครับผม
ครับ
สปอนเซอร์เขา
เห็นบอกอาร์ตบอกเอารถของช่างเอ็กมาขับ
ครับผม
แถวปราจีนบุรี นะครับ ก็ใครเป็นกองเชียร์ใครครับ
ก็มีนะครับน้องๆทักเข้ามาถามว่าพี่ๆในคันรถแข่งที่พี่แข่งอยู่นะครับ ที่ผมให้ดูตอนแรกนะครับว่า ถามเขาว่าพี่ไอระบบระบายความร้อนของพี่ทำยังไงกันนะครับ วันนี้นะครับก็เลยเอามาให้น้องๆที่ถามนะครับว่าเราใช้กันแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะครับ ระบบปั๊มน้ำนะครับ ที่ผมทำกันก็คือมีอยู่2แบบนะครับ อันนี้ก็คือเป็นปั๊มน้ำเดิมๆเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ถ้าปั๊มน้ำเดิมๆเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ใบมันก็จะเป็นธรรมดาเนาะนะครับ แล้วก็ มันก็อันนี้คือใช้ไปสักพักนึงเนี่ยมันก็เกิดการกัดก่อนนะครับ ซึ่งทำให้ใบผุนะครับ แต่ทีนี้ไอ้ที่ผมใช้กันเนี่ยก็คือ จะเป็นปั๊มน้ำตัว 4JJ นอกนะครับ ซึ่งนะครับ ใบของมันนะครับก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็เป็นรูปทรงกรวยนะครับ ซึ่งนะครับมันก็ทำระบบ การเดินน้ำได้ดีกว่านะครับ คือใบพัดลมมันอ่ะ เป็นทรงกรวยแล้วใบมันจะใหญ่กว่านะครับ คือเวลาพัดเนี่ยระบบของน้ำมันจะหมุนได้แรงกว่านะครับ ก็คือทำให้ระบบความร้อนดีขึ้นนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับก็คือเป็นการเปลี่ยนวาล์วน้ำนะครับที่มีขนาด 76.5 นะครับ ก็คือเป็นวาล์วน้ำ D-Max ตรงรุ่นนะครับ เป็นขนาด 76.5 นะครับ ก็คือทำกัน 2 อย่างนะครับ หลักๆนะครับ ก็คือเป็นเปลี่ยนปั๊มน้ำเป็น 4JJ นอกกับเปลี่ยนวาล์วน้ำที่มีขนาด 76.5 นะครับสำหรับในคันรถแข่งที่เพื่อนๆเห็นตอนแรกนะครับ ก็ เอามาฝากนะครับ ส่วนใครที่อยากจะทำตามก็ ดูตามแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ทำตามได้เลยนะครับ ใครที่อยากจะรู้ตรงไหนเกี่ยวกับคันที่ผมแข่งอยู่ก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับ อะไรที่เราบอกได้เราก็จะบอกให้หมดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ